ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่แปดจากปรมัตถทีปนีอัตถกถาขุตตกนิกายอุทานอัตถกถาโพธิวรรคปฐมโพธิสูตรที่หนึ่งเพื่อประกาศศาสนาสมบัติจริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้บำเพ็ญกิจทั้งปวงซึ่งกำหนดด้วยพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณไม่มีข้อปฏิบัติที่ไร้ประโยชน์หรือมุ่งประโยชน์ส่วนพระองค์เพราะฉะนั้นกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมทั้งสิ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งปวงอันเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างเดียวที่กล่าวไว้ตามเหตุการณ์ ชื่อว่าศาสนาเพราะตามสอนสัตว์ทั้งหลายตามสมควรด้วยประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ชาติหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งไม่ใช่เป็นคำรจนาของกวีพระพุทธจริยานี้นั้นท่านประกาศไว้ตามสมควรด้วยคำเริ่มต้นในที่นั้นๆพร้อมกับการอ้างเวลาสถานที่ผู้แสดงและบริษัทแต่ในที่นี้พึงประกอบความว่าด้วยการเสวยวิมุตติสุขในการตรัสรู้ยิ่งและด้วยมนสิการปฏิจจสมุปบาทเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าท่านกล่าวคำเริ่มต้นไว้เพื่อประกาศศาสนสมบัติ อีกอย่างหนึ่งท่านกล่าวคำเริ่มต้นไว้เพื่อแสดงว่าพระศาสนามีอยู่จริงด้วยการประกาศว่าศาสดามีจริงและการแสดงว่าศาสนามีจริงนั้นพึงทราบตามกระแส แห่งนัยยะที่กล่าวมาแล้วเพราะด้วยคำว่าภควานี้เป็นอันประกาศความนี้ โดยครบถ้วนด้วยการแสดงถึงการละมลทินคือกิเลสทั้งปวงมีราคะโทสะโมหะเป็นต้นและการละโทษมีทุจริตเป็นต้นด้วยการแสดงความที่พระตถาคตเป็นผู้สูงสุดกว่าสรรพสัตว์และด้วยการแสดงถึงการประกอบด้วยคุณวิเศษมีพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณเป็นต้นอันไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำแสดงเพียงความนำแห่งการประกอบคำเริ่มต้นในที่นี้ พึงทราบว่าเริ่มแต่คำว่าเอวเมสุตังจนถึงคำว่าอิมังอุทานังอุทาเนสินี้เป็นคำเริ่มต้นของอุทานนี้จริงอย่างนั้นคำนั้นเป็นคำที่พระสังคีติกาจารย์กล่าวไว้ในคราวสังคายนาเพื่อประกาศพระจริยวัตรทางกายและทางใจของพระผู้มีพระภาคเจ้าตามที่พระองค์ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนถึงเปล่งพระอุทานนี้ ถามว่าก็คำว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเป็นต้นควรเป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นมิใช่หรือเพราะคนอื่นนอกจากพระศาสดาแล้วไม่สามารถจะแสดงปฏิจจสมุปบาทได้ตอบว่าข้อนั้นจริงแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำไว้ในพระทัยซึ่งปฏิจจสมุปบาทโดยการพิจารณาสภาวธรรมที่ร่มโพธิพฤกษ์ฉันใดมหาเถระผู้ทำการสังคายนาได้สังคายนาคำเริ่มต้นแห่งอุทานนี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ในสีหนาทสูตรเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น เพื่อปลุกเหล่าสัตว์ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งสัตว์ผู้ควรตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทนั้นและตรัสมนสิการถึงปฏิจจสมุปบาทให้เป็นเหตุเกิดโดยให้ทำตามพระดำรัสที่ทรงแสดงไว้ก็ฉันนั้นเพราะเหตุนั้นพึงสรุปข้อนี้ว่าคำตามที่กล่าวไว้เป็นคำของพระสังคีติกาจารย์นั่นเองแม้ในสูตรอื่นจากนี้ก็มีในนี้เหมือนกันก็ในข้อนี้พึงทราบว่าการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรในวงเล็บนิเขปะ มีสี่ประการคือเกิดด้วยอัธยาศัยของพระองค์ในวงเล็บอัตตัชชาสยะหนึ่งเกิดด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นในวงเล็บปรัชชาสยะหนึ่งเกิดด้วยอำนาจคำถาม ในวงเล็บปุจฉาวสิกะหนึ่งเกิดด้วยเรื่องเกิดขึ้นในวงเล็บอัตถุปติกะหนึ่งเหมือนอย่างว่าพระสูตรแม้แยกเป็นหลายร้อยหลายพันสูตรก็ไม่พ้นไปจากภาวะสิบหกอย่างโดยปัฏฐานใน มีสังกิเลสภาคียนัยในวงเล็บเกี่ยวกับความเศร้าหมองเป็นต้นฉันใด พระสูตรแม้ทั้งหมดนั้นก็ฉันนั้นไม่พ้นจากภาวะสี่ประการคือการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรด้วยอัธยาศัยของพระองค์เป็นต้นฉันนั้นก็ในภาวะสี่ประการนี้พระสูตรอันเกิดด้วยอัธยาศัยของพระองค์ย่อมแบ่งมารวมกลุ่มกันกับพระสูตรที่เกิดด้วยมีเรื่องเกิดขึ้นก็ได้และแบ่งมารวมกลุ่มกันกับพระสูตรที่เกิดด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นและที่เกิดเพราะอำนาจคำถามก็ได้แต่การรวมกลุ่มกันของพระสูตรที่เกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของพระองค์กับที่เกิดด้วยมีเรื่องเกิดขึ้นโดยเกิดต่อเนื่องกับที่เกิดด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นและที่เกิดจากอำนาจคำถามจะมีไม่ได้เพราะฉะนั้นในวงเล็บการจัดประเภทตามปัฏฐานนัยจึงไม่มีข้อยกเว้นเลยอีกอย่างหนึ่งท่านกล่าวการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรไว้สี่ประเภทโดยเป็นรากเหง้าแห่งการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรที่เหลืออันอาจจะมีเพราะเหตุเกิดอื่นๆรวมอยู่ในสี่ประการนั้นแล้วในที่นี้มีคำไขศัพท์ดังต่อไปนี้การเกิดขึ้นชื่อว่านิเขปะนิเขปะแห่งพระสูตรชื่อว่าสุตตนิเขปะในวงเล็บการเกิดแห่งพระสูตรได้แก่เทศนาที่เป็นพระสูตรอีกอย่างหนึ่งชื่อว่านิเขปะเพราะตั้งไว้นิเขปะคือพระสูตรนั้นแหละชื่อว่าสุตตนิเขปะ อัธยาศัยของตนชื่อว่าอัตตัชชาสยะสุตตนิเขปะนั้นชื่อว่าอัตตัชชาสยะเพราะมีอัธยาศัยแห่งตนเป็นเหตุอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอัตตัชชาสยะเพราะพระสูตรนั้นมีตนเป็นอัธยาศัยแม้ในอัธยาศัยของผู้อื่นก็มีนัยยะนี้เหมือนกันอำนาจแห่งคำถาม ชื่อว่าปุจฉาวสะ สุตตนิเขปะนั้นชื่อว่าปุจฉาวสิกะเพราะมีการถามการเกิดเรื่องราวอันเป็นเหตุให้แสดงพระสูตรชื่อว่าอัตถุปติ สุตตนิเขปะชื่อว่าอัตถุปติกะเพราะมีเรื่องเกิดอีกอย่างหนึ่งการเกิดเรื่องขึ้นนั้นแล ชื่ออัตถุปติกะ อีกอย่างหนึ่งอัธยาศัยของตนเป็นต้นชื่อว่านิเขปะ เพราะเป็นเหตุตั้งขึ้นแห่งพระสูตรส่วนในความหมายอีกอย่างหนึ่งพึงทราบคำอธิบายในเรื่องนี้อย่างนี้ว่าอัธยาศัยของตนชื่อว่าอัตตัชชาสยาอัธยาศัยของผู้อื่นชื่อว่าปรัชชาสยาชื่อว่าคำถามเพราะถูกถามคือมีเรื่องที่จะต้องถามการพูดกับผู้รับธรรมะที่ใช้การถามชื่อว่าปุจฉาวสะ ปุจฉาวสะนั้นแหละใช้เป็นปุงลิงว่าปุจฉาวสิโก โดยมุ่งถึงศัพท์ว่านิเขปะอันหนึ่งอัตถุปตินั้นแหละชื่อว่าอัตถุปติกะ ก็การแยกการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรด้วยพระอัธยาศัยของพระองค์ข้อหนึ่งต่างหากเป็นการเหมาะสมแล้วเพราะไม่คำนึงถึงเหตุเกิด เช่นความแก่กล้าของอินทรีย์เป็นต้นของคนอื่นเพราะการทรงแสดงธรรมทั้งหมดก็เพื่อให้แบบแผนแห่งพระธรรมเป็นไปตามพระอัธยาศัยของพระองค์ล้วนๆในวงเล็บอาจมีข้อทักท้วงว่าการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรที่เกิดด้วยอัธยาศัยของพระองค์และเกิดด้วยอำนาจคำถามหรือการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรด้วยมีเรื่องเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ประกาศคำสอนจะแยกอย่างไรจึงจะแตกต่างจากที่มีเรื่องเกิดขึ้นในวงเล็บธรรมดาหรือว่าการเกิดขึ้นแห่งพระสูตรที่เกิดด้วยอำนาจคำถามกับที่มีเรื่องเกิดขึ้นอันสอดคล้องกับอัธยาศัยคนอื่นจะแยกอย่างไรจึงจะไม่แตกต่างจากที่เกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นข้อนั้นไม่จำเป็นต้องทักท้วง เพราะว่า การแยกจากกันระหว่างพระสูตรที่เกิดจากอัธยาศัยของคนอื่นกับที่เกิดด้วยอำนาจคำถามออกจากกันมีขึ้นเพราะเหตุที่ทำให้การแสดงพระสูตรที่มีอภินิหารและการสอบถามเป็นต้นของคนอื่นเป็นเหตุเกิดเพราะมีเรื่องเกิดขึ้นจริงอย่างนั้นเหตุที่แสดงไว้เช่นการสรรเสริญและการติเตียนในวงเล็บพระพุทธคุณและการเกิดขึ้นแห่งอามิตรเป็นต้นในพรหมชาลสูตรและธรรมทายาทสูตรเป็นต้น เรียกว่าเกิดด้วยมีเรื่องเกิดขึ้นข้อความที่ทรงแสดงโดยไม่มีคำถามจากผู้อื่นมุ่งอัธยาศัยอย่างเดียวเป็นเหตุเรียกว่าเกิดจากอัธยาศัยของผู้อื่นข้อความแสดงเพราะมีคำถามเรียกว่าเกิดด้วยอำนาจคำถามในนิเขปะสี่อย่างนั้นอุทานเหล่านี้คือโพธิสูตรสามสูตรแรกมุจรินสูตรอายุสังขารโรสัชนะสูตรปัจเจเวคขณะสูตรและปปัญจสัญญาสูตรจัดเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของพระองค์ อุทานเหล่านี้คือหุหุงกสูตรพรามณชาติกสูตรพาหิยสูตรจัดเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจการถามอุทานเหล่านี้คือราชสูตรสักการสูตรอุจฉาธนสูตรปิณฑปาติกสูตรสิปสูตรโคปาลกะสูตรสุนทริกสูตรมาตุสูตรสังฆเพทสูตร อุทธาปานสูตรตถาคตุปาทสูตรโมเนยสูตรปาตลิคามิยสูตรและทัพพสูตรสองสูตรจัดเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นเพราะมีเรื่องเกิดอุทานเหล่านี้คือปาลิเลยสูตรปิยสูตรนาคสมาลสูตรและวิสาขาสูตรจัดเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของพระองค์และเกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นสูตรที่เหลืออีกห้าสิบเอ็ดสูตรจัดเป็นพระสูตรที่เกิดขึ้นด้วยอัธยาศัยของผู้อื่นพึงทราบการจำแนกอุทานเหล่านั้นตามเหตุเกิดขึ้น มีเกิดด้วยพระอัธยาศัยของพระองค์เป็นต้นฉะนี้ก็ในที่นี้พึงทราบอุทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสต่อหน้าภิกษุทั้งหลายเป็นอุทานที่ภิกษุเหล่านั้นถือเป็นพระสูตรที่ตรัสไว้จึงท่องให้คล่องปากเพ่งด้วยใจ แล้วบอกต่อแก่ท่านพระธรรมภัณฑาคาริกส่วนอุทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ตรัสต่อหน้าภิกษุทั้งหลายภายหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ท่านธรรมภัณฑาคาริกอีกครั้งหนึ่งอุทานเหล่านั้นแม้ทั้งหมดดังกล่าวมานี้ท่านพระอานนท์ทรงจำได้หมดจัดรวมเป็นหมวดเดียวกันและบอกแก่ภิกษุทั้งหลายภายหลังในคราวทำมหาสังคายนาครั้งแรกได้ยกขึ้นสู่สังคายนาในชื่อว่าอุทานนั้นแล ก็คำว่าเตนะสมเยนะในคำว่าก็สมัยนั้นแล ในวงเล็บเตนะโขปนะสมเยนะเป็นตติยาวิภัตติใช้ในอรรถแห่งสัตตมีวิภัตติศัพท์ว่าโขปนะเป็นนิบาตมีความว่าในสมัยนั้น ก็ในสมัยไหนในสมัยแรกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ประทับอยู่ที่โคนต้นโพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราณตำบลอุรุเวลาคำว่าตลอดเจ็ดวันในวงเล็บสัตตาหังแปลว่าตลอดเจ็ดวันคือสัปดาห์หนึ่งคำว่าสัตตาหังนี้เป็นทุติยาวิภัตติลงในอรรถแห่งอัจจันตสังโยคะในวงเล็บแปลว่าตลอดเพราะเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสำราญอยู่ด้วยสุขอันเกิดแต่พลสมาบัติติดต่อกันโดยไม่ขาดสายตลอดสัปดาห์นั้นฉะนั้นท่านจึงกล่าวทุติยาวิภัตติด้วยอำนาจอัจจันตสังโยคะว่าสัตตาหังแปลว่าตลอดสัปดาห์คำว่าด้วยบัลลังก์เดียวในวงเล็บเอกะปัลลังเกนะความว่าโดยนั่งขัดสมาธิท่าเดียวนั้นแล โดยไม่เสด็จลุกขึ้นแม้เพียงครั้งเดียว ตั้งแต่เวลาที่ประทับนั่งบนวชิราอาสน์อันเป็นอปราชิตะบัลลังก์อันประเสริฐในเวลาพระอาทิตย์ยังไม่อัสดงคตในวันวิสาขปุณณมีเพ็ญเดือนหก คำว่าเสวยวิมุตติสุขในวงเล็บวิมุตติสุขังปฏิสังเวทีความว่าพระองค์ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุข คือสุขเกิดแก่พลาสมาบัติด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแต่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ